3,000เด้พี่น้อง แม่บ่มีแม่นบ่นี่ แม่เพิ่นขายไปแล้ว นี่งัวน้อยตัวแม่เด้พี่น้อง เอาสิกินนมใสซั่นบัดนี้ โอ้เพิ่นว่า 3,000 ว่าซั่น แต่ว่าบ่มีนมกินเด้อ โอ้ เดี๋ยวหน่อยก็มาน้ำหมูน้ำมึงเนาะ 3,000 บาทพี่น้องเบิ่งเอาโลด ตัวแม่ย่างดีเด้ ค่อยไทยแท้ๆเด้นี่ เอาไว้ละห้อยอันนี้ โอ้บ่เห็นเจ้าของ เดี๋ยวเบิ่งนี่จักบาทก่อนแต่ว่าเขาเจ้าว่าฝาก เขาเจ้าฝากเบิ่งงัวไทยนี่แหม อันคอรอเคแลนี่แหม เดี๋ยวยังบ่เห็นเจ้าของอยู่ เดี๋ยวเจ้าของจะถามให้เด้อพี่น้องเด้อนี่ แม่ลูก
จอยเนี่ยงัวอึดหญ้า
งัวตกน้ำเลี้ยงจังหน่อยพี่น้องมันลูกแรกบ่
ว่าลูกตัวที่สองครับ
โอ้เพิ่นว่าลูกสอง
งัวเจ้าปล่อยธรรมศาสตร์ปล่อยถิ่มพวกพี่น้อง หญ้าอึดเขาเจ้า
ลูกเถิกเนาะลูกตัวผู้พูดลูกเพิ่นพี่น้อง แม่นี่ก็สิสูงเท่าไหร่ล่ะ
135อยู่บ่ครับ
เพิ่นว่าแม่นี่135ความสูง ลูกตัวน้อยนะเนาะลูกตัวน้อยนะเนาะลูกตัวน้อยนะ เอาสีคือออกสีนี่เป็นหยังเป็นน้ำฟ้าบ่
ฟ้าครับพี่น้อง
อ๋อเท่าไหร่ราคาเพิ่น
ผมเปิดไว้ 3,700 13,700
13
700
13,700 บาท พี่น้อง สิเป็นลูกแรกหรือลูกสอง
ลูกตัวที่สอง
ลูกสองเนาะแต่ลูกตัวผู้นี่ลูกเพิ่นพี่น้อง ไปบักนี่เจะตันเขานี่นี่ลูกเพิ่นนี่ลูกเพิ่นพี่น้อง 13,500 ราคาห้อง ต่อรองได้พี่น้อง ของพ่อท่มของหอยท่ม เบอร์ติดต่อเขาศูนย์
ครับแม่
โอ้มีอีกกี่คนนึงอยู่เนาะเอาจะเอาอีกเบอร์พี่น้องอันนี้13,500
13,700
โอ้13,700อันนี้เด้บัตรเนี่ย
13,700คือกัน
โอ้ราคาเดียวกันแต่นี่ลูกแม่
ลูกแม่ลูกเล่
ตัวนี้ลูกแม่
พี่น้องมักก็ไปเรียกเอา
ความสูงก็103กว่าอยู่ดอกนี่พี่น้องเบิ้งข้างๆมันกัน ราคาเดียวกันนี่ ตัวหนึ่งลูกแม่ตัวหนึ่งลูกผู้13,700เอาสีโทรศัพท์ก็เป็นสีนี่ มันเป็นน้ำพระอาทิตย์หรือเป็นน้ำป่าเนาะสีมันแดงๆไหม โอ้ราคา 13,700 บาท
ครับผม
ราคาห้องต่อรองเอาเบอร์ติดต่อเบอร์
088
088
534
534
0046
0046นี่พี่น้องเด้อ
สว่างแผ่นดินครับพี่น้อง
หอยท่มหอยแผ่น เพิ่นให้เท่าใดแล้ว 700 เท่าใดล่ะ ฮะ
นี่เลย
โอ้ บ่แม่น คนละ <laughs> คนละตัว โอ้ย มันตัว
ของไผ ตัวนี้ของไผ
โอ้ บ่แม่นเนาะ นึกว่ามันตัวนี้ติ อันตัวนี้มันก็โพดโพดติ 22
แยกลูกมันออก
ไปอะไร
สูบมาขาย
สูบมาขาย สูบมาขายว่าซั่น ว่าแยกลูก ไปลุดๆ นี่ เนาะ โอ้ มันคนละอย่างเนาะ เนาะ มันขึ้นจังได๋ติ เวียดมันก็อยากได้อยู่ แต่มันอยากต่อซื่อๆ ใจแข็งๆ ไว้ จะดอยมันก็ซื้อดอก มันบ่ได้งัว เขาต่อให้ถืกได้ไปคุ้มขาย 8,000 บ่นี่ ท้องม้าเลยเนาะ ฮ้องเนาะ แต่ว่าหันงัวอยู่เป็นท้องม้า 8,000 ตัวแม่ตัวนั้นไหม โอ้ งัวน้อยเข้ามาหลายพี่น้อง
กูที่ผูกแขนให้ ผูกขึ้นให้ 100
คือผูกแขนขึ้นให้ 100
จังซั่นแล้ว
6,700
เดี๋ยวมา ใส่ 10 ล้อมาเลย
รุ่นนี้ติ
โอ้ย
เจ้ายังต่อราคากันอยู่พี่น้อง เพิ่นจะได้ 8,000 บ่ แม่ไปสวรรค์แล้ว เพิ่นว่าจักบาทล่ะ เพิ่นว่าจักบาท โอ้ 9,700
เออ ขายแล้ว
มองขายเลย บ่ได้ให้ฮ้อง บ่ฮ้อง ฮ้องหมื่น
เออ
เขาฮ้องหมื่นเนาะ ขาย 9,700 ลดให้ 300 เพิ่นสิลดให้ 300 นี่ เขาซื้ออยู่บ่นี่ 9,700 9,700
แก้ว จักบาท
9,700
ซื้อดอก เออ บอก
โอ้ย แม่มัน
9,700 มองขาย แม่น่ะไปสวรรค์แล้ว 9,700 ลดราคา
ได้บ่ ได้ เออ 8,000 ราคาได้ ไปเฮ็ดใบมาเอาเงิน
เอา 600 ได้แล้ว เอาผู้ให้เองแล้วสิเอาอยู่ แล้วเอา แล้วเอาแล้ว ได้ 500 บ่ คือ 600
ก็ลงไปจะขายมา
เออ
ไปซื้อ 8,000
แต่รูปเป็นแสนยังขายอยู่ติ 600แล้วเจ้า 600 แล้วลดให้แล้ว แล้ว
มันบ่ได้หยัง
เนาะ 600 เขาซื้ออยู่ดอก มันอ้วนอยู่ เก้าดี
โอ้ เขา
เออ เพิ่นลดให้ เพิ่นจะได้ 9,700
เอาแม่ เอาแม่แก้ว เงินเข้าไม้เข้ามือแล้วเอาได้
เนื้อมันอ้วนอยู่ มันขายแล้วนี่ จะนับเงินให้กันแล้ว
อ๋อ ซื้อแข่งกันน่ะเนาะ ไปหามาก่อนนะ
เขาสิซื้อไปเลี้ยงเนาะ แล้วบ่ได้ยากเด้
ไอ้สั้นปานนี้บ่ได้เอา
แล้วไป
อย่าไปขวางทางเขา เขาย่านมึง
ไล่แล้วเท่าไหร่ล่ะนี่ หมื่นบ่ ฮอดหมื่นบ่ บ่จัก
เท่าไหร่เสีย
หมื่นนี่ดอกเนาะ ฮะ หมื่นขึ้นอยู่ดอกเนาะ เถิกหน่อยมันแพงเด้ ควายเถิกหน่อยเนาะ ขายจักบาทนี่
16,000 ครับ
โอ้ 16,000 รูปหล่อ ราคา 16,000 ซ้ำนี่เนาะ
บ่ใหญ่เลย
งัวเถิกเป็นราคาของงัวแม่เด้เนาะ
งัวแม่เลี้ยง 3 ปีก็บ่ได้ราคาส่ำงัวเถิก
โอ้ งัวเถิกนี่ได้ราคา
แยกเพศเถิกโลด
บ่ แยกเป็นเพศเถิกเนาะ <laughs> แต่กี้มีแต่อยากแยกเพศเป็นแม่ อันนี้เพิ่นขาย 16,000
เอาแล้ว
นี่พี่น้อง
บ่สิญาติกันแล้ว
16,000 เขาเจ้าญาติกันบ่ได้นี่ ขายแล้วยังว่า 16,000
แบ่งขายแล้ว
16,000 เพิ่นซื้อกันอยู่ตลาด ก็งาม แม่ใหญ่ๆ หลายแม่อยู่นี่ งัวงาม นี่พี่น้อง งัวงาม เดี๋ยวหาเจ้าของมันก่อน อันนี้เป็นเล่ เอาไปแล้วหัวหน้า โอ้ ของพ่อใหญ่เพิ่นติ เพิ่นว่าจักบาทล่ะ เจ้าของเพิ่นยังอันนั้นอยู่พี่น้อง ก็พอเลี้ยงอยู่ งัวงามอยู่ แต่ว่าเพิ่นยังคาห่วงขายงัวขายควายอยู่พี่น้อง ช่วงเพิ่นก็เลยทันได้ฮู้จักราคา อันนี้ก็เล่ แม่นี่งามอยู่นี่ เป็นงัวงามอยู่ ทรงดีอยู่ มันม่านละไปแล้วนี่ สมแล้วบ่ โอ้ ยังบ่สมติ
ยังไม่สม
โอ้ แม่นาง เท่าใดราคาเพิ่น
23 ครับผม
โอ้ 23,000 104 เด้อพี่น้อง งามอยู่เด้งัว ท้องก็ดีอยู่ 23,000 อันนี้ 19,000
ตัวนั้นก็ 23,000
นี่ 19,000 พี่น้อง อันนี้ก็ 23,000 แม่นี่สมไปแม่นี่ ยังบ่สมจักโต อันแม่สาวงามๆ พี่น้อง งามๆ งามอยู่ 23,000 อันเล่นี่เด้สัน ตัวเล่บ่แม่นเล่บ่นี่
แม่
บีมาเตอร์บ่ 12,000 ตัวแม่พี่น้อง บีทเมเตอร์ บีทเมเตอร์ อันเท่าไหร่ก็นี่ โอ้ งัวโค้ง 15,500 งัวแยกลูก ออกผิดดีนิดนึงอยู่ นี่เด้ ตัวนี้เด้ เถิกนี่ ของเขา ของเฮามีซ้ำอยู่เนาะ โอ้ มาทางพี่ ทางพี่ พี่น้อง มาฟังพี่ แม่นี่เท่าไหร่แม่นี่
แม่ไหน
นี่
14,000
14,000 ได้ลูกกันเลยเนาะ ลูกหนึ่งพี่น้องความสูงก็เกือบ104พุ่นละ
รถนะครับสำหรับรถตรงท่าขึ้นลง
นี่ 14,000 ราคาห้องต่อรองได้แม่นี่แม่นบ่นี่
ให้เอารถออกนะครับ
เท่าไหร่แม่นี่
เพราะว่าเรามี
12,500
แค่ 6 จุดนะครับฝั่งละ
พี่น้อง
3 จุดนะครับ
เฮาคุณกับแม่นบ่
ครับ
อ๋อเฮามีเท่านี้เนาะ
ขึ้นลงแล้ว
เบอร์เฮาศูนย์หยังเนาะศูนย์ติดต่อเฮา
เอารถออกนะครับ
0
เพราะว่า
078
932
932
แล้ว
9584
แล้วก็
95
9584เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงงามๆด้วยพี่น้องเด้อนี่โทรเข้ามาเลยนี่ราคาห้องค่อยห้องต่อรองได้แต่แม่งามพี่น้อง
ขอขอบคุณ
งัวใหญ่
นายฮ้อยนะครับ
งัวโค้งดีอยู่นี่ก็ท้ายบักใหญ่นี่
โอ้เสียหลอดมาแล้ว
เอา ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อราคาเด้อเป็นแม่ลูกบ่โอ้เขาเจ้าเอาแล้วเขาเจ้าไม้ไว้แล้ว
เขาบอกต่อๆกันไปนะครับ
มันเหลือโคมนี่คู่นี่
ตัวก็ได้ขายตัวครับ
คู่นี่จังหมื่นละนี่ 42,000สองโตเวียดให้เท่าไหร่แล้วฮะเวียดให้เท่าไหร่บ่บอกราคามันยังเสกมันยังยางออกอยู่เจ้าน้อยก็ให้แล้วไม่สวยไปเลย
ลูกมันจะไปลูกพี่
เพิ่นห้อง 42,000สองโตนี่พี่น้อง 42,000เขาเจ้าห้องไว้แดงก็เลยออกแดงว่าแม่ลูกก็สิจักบาทราคามันเป็นแม่ลูกพี่น้องฟังข้างนี้ดีมาอันนี้ก็แม่นางอยู่โอ้บ่ม่านมันบ่
บ่มานดอกว่าจักแล้ว
เนาะบ่แน่นอนมันคือไม่ลูกอยู่ดิ
พอได้ยินไว้เนาะเว้าเรื่องเจ้าว่าบ่ประกันเด้อบ่ได้จกบอกว่าซั่น
บ่ <laughs> บ่ได้จกเบิ่งบ่ประกันแล้วเอาไปแล้วตัวมันท้องบ่หรือมันหยังอะมันม่านบ่
มีท้องครับมีท้อง
ท้องมีอยู่แล้ว
มีท้องประกันมีท้อง
ประกันท้องโอ้เป็นได้ราคางัวหมดนี่
ราคางัวมันนี่บ่ปานใดครับ
บ่มันบ่ปานใดบ่
เออบ่ปานใดเป็นสลัก
บ่
มันแข็งอยากแข็ง
โอ้ราคาแข็ง
เออ
แข็งเนี่ยหมายถึงว่าราคามันขึ้นบ่
เออครับ
โอ้
แต่บ่มีไผซื้อกันดอก
มันบ่มันราคาขึ้น
เออแต่ว่างัวใหญ่ตัวนี้
เออ
แต่ก่อนเคยจะขาย
เท่าใด
50,000อยู่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
มื้อนี้เขาให้30ปลายผมงัวลงมื้อนี้
มันลงตัวใหญ่มาแม่นบ่
งัวลงตัวใหญ่
ตัวใหญ่ลงตัวน้อยมันก็แพงมันแพงตัวน้อยแม่นบ่
ครับ
แพงใส่รอด15,000ลงมานี่
6,000 7,000เนี่ยครับ
โอ้
โอ้ผู้ใดนะครับที่เสาไฟนะครับ
เขาเจ้าเอาลูกโอ้ลูกงามนี่บ่ลูกมัน ขายจักบาทลูกมันน่ะ ลูกเป็นจักบาทเหรอ
โอ้ย16นึงเด้
ลูกมันนั่น
ปันน้องได้ไหม
โอ้
ปันแล้วปันแล้ว
จอยเด้
ทางย้อยให้จักบาทเหรอ
เพิ่น1,100ครับ
โอ้ให้1,100เพิ่นจะได้เท่าไหร่
ขาย24ผุนมัน
แม่ของบ่แม่
เพิ่นจะได้เท่าไหร่บัด
ฮะ
เพิ่นจะ
3,500
โอ้
เออบอกเออ
3,500
บ่กล้าเบิด
มันเบิดบ่
หัวจอกันหัวพี่
อัน1,100น่ะเอาบ่1,100นี่
เขาได้อาจจะขายมันจะขายเลยที่ข้าไปว่าเสื้อหมู
บ้านขายเดี๋ยวน้องเฮา
โอ้ปืนยิงเลย
แม่
ไป
ให้1,100แล้ว
ห้องจะห้อง
3,500ยังว่าเออไว้ซะก็ไว้ซะก็
3,500 13,500
เที่ยวได้ของถือกันแล้ว
แต่ลูกมันเนี่ยเพิ่นซื้อ16พี่น้อง ลูกมัน 16,000แม่เพิ่นจะได้ 3,500 13,500เพิ่นต่อราคากันอยู่ เพิ่นได้กันแล้วบ่นี่
คนจ่าย ขายแล้วสร้างร้านมันปิด จะอยู่หรือจะไปวะนี่ บ้านนี้มันบ่ได้ค้ำไว้กับเขาสามขาเด้
เบาหรือบ่ควายงาม
งัวเถิกน้อย จะเป็นราคาเท่าไหร่เจ้าของก็อยู่ใส่พี่น้อง เดี๋ยวยางหาเจ้าของเขาเจ้าคน แม่นี่ก็อยากส้นคนดิ แม่นี่เขาเจ้าก็ซื้อแล้วนี่ เขาเจ้าเอาแล้วเขาเจ้าไม้ชี้ไปแล้ว เขากากระบาดไปแล้ว เขาเจ้าซื้อเอาเบิดแล้วพี่น้อง เขาเจ้าซื้อแล้วไปเลยนี่ ห้อยอ้วน ตั้งไผ่เลย คืองามเถอะวะ ง้อแม่ดินี่ โอ้งามพี่น้อง เนาะ เป็นแม่พิมพ์ได้เพิ่นว่าจักบาทล่ะ20 ปลายติ ห้อยเล่แล้วไปพุ่นแล้ว ห้อยเล่อยู่หั่นเล่บ่อยู่ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้องแต่ว่าเขาเป็นตะเลี้ยงอยู่เด้ขาบักใหญ่ พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่นหางมันเนี่ย โอ้พอเลี้ยงอยู่พี่น้องแข้งขาเล็บก็ดี เล็บมันตรงดีไหมเบิ่งแน่เล็บมัน โอ้ยเพิ่นว่าจักบาทเนาะ ห้อยเล่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปจักบาทละห้อยเล่นี่ <laughs> เล่ก็บ่เป็นเล่ดอก จักบาทละนี่ราคานี่ เป็นตะเลี้ยงอยู่พี่น้อง เนื้อมันดีไหม โอ้เล่ก็บ่เล่ดอก เจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้อง อยากรู้จักราคาเพิ่นอยู่ ตามันก็ดีอยู่เนื้อหนังมันดีดีไหม เล็บก็ดีพร้อมแข้งขาดีวัดสุอย่าง
ใจเย็นๆลุงทอง เจ้าบ่ต้องใจฮ้อนหาพ่อพัน
ท้ายปานท้ายพุงว่าเถิกเว้ย
ถ้าว่าค่าคอยได้คอยสิส่งลูกเขาบักซื้อ
โอ้
บักซื้อแล้วคอยสิรู้บอกว่าหาลูกเขาตรงนี้ ถ้าว่าสนใจ
เงิน5,000 ครับผม <coughs> นี่พี่น้อง <coughs> 25,000เพิ่นว่าราคามัน <coughs> เห็นเจ้าของเพิ่นแล้ว ราคาห้องต่อรองเอาพี่น้อง สูง104เนื้อดีนะปานหัวเถิกเนาะ ราคาต่อได้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์เฮาศูนย์ยังเนาะ
086
086
887
887
6213
6213เอาพี่น้องผู้ใดสนใจงามเด้พี่น้องเป็นตะเลี่ยงเด้ ตัวนี้อย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อนี่ผู้ใดพอนี่เอาเลยนี่ ห้อยเล่เพิ่นว่าเช่าหาราคาห้องเพิ่นยังติดต่อได้อยู่ มีฟ้าวโทรมาไว้ ห้ามเนื้อหนังมันดีอยู่ 25,000 สีดำเหลี่ยมยิบ
ไม่หลายบ่ ก็สิ เพื่อแค่ครบพันโล
ง่วงสิใหญ่ไปหนาอยู่เพิ่นว่า แข้งขามันดีอยู่ ครับตัวดำมันดีคนละอย่าง
145มาได้เลยนะ145แล้ว
แข้งมันดีอยู่เล็บมันก็ดี
ตัวนั้นแหละจะเอาละ
เอาแล้วก็จะขายตัวเพลง
อย่างอื่นไหน ตัวนี้มันมีโอกาสใหญ่ไปหน้าแล้วก็ใหญ่กว่าตัวนั้น
ก็ใหญ่กว่ากันแล้ว
เนาะ
มันบ่ได้อย่างอันนี้พอได้นี่ จริงใจจริงบ่อยากรู้2,000ว่าจริงจริง
โอ้เพิ่นสิ22
อันนี้เอาให้เดียวกัน
คนละเครื่องทาง
ว่ามันบ่ได้
คนละพันบ่ติ อยู่เอารถติ <laughs> เพิ่นต่อราคากันอยู่พี่น้อง ซื้อไปเลี้ยงว่าซั่น22
มันบ่ได้จะไป ซัวสันที่เขา
ก็ไม่กินเหล้ากินยาบ่ได้
จ่ายเงิน
50 บาท 300ไปพอนะ
เพิ่นได้กันเท่าใดก่อนราคา เขาเฮ็ดบ่
ก็เรียน500
โอ้เขามาซื้อเนาะ
500มันบ่ให้ซ้ำนี่
บ่
เอา300
โอ้เอา300 500บ่เอาก็เอา300ก็ได้
บ่ได้บอกไอ้ไปไว้ได้ให้ให้ซื้อ
เศร้าเอ็ด300เพิ่นว่า500บ่ให้เอา300ว่าซั่น เขาเจ้าซื้อไปเลี้ยงพี่น้อง
ทำไมจะเข้ามันเดี๋ยวนี้
งามงามงามเขาเลี้ยงอยู่ เพิ่นก็ทั้งห้อยเวียดได้ห้อยไทยแน่มันก็ได้หลายสมกันเข้าไปแน่ แต่ว่าเขาเจ้าซื้อคนละใส่อยู่ <laughs> เพิ่มเข้าไปติ เท่าไหร่ล่ะ
ลูกมัน 5,000
ลูกมัน 5,000 เขียนลูกกองมันหาได้
ก้อนมันได้กันรถที่เป็นนะ รอด 4,000 ในจักบาท
ขายบ่ได้ครับ
รอด 4,000 จักบาท
ค่ากันอยู่จักบาทล่ะ
ขาดจะไม่เพียงครับ
ค่ากันอยู่หลายปานใด
ค่ากันอยู่ 600-700
700 ติบ่หลายเนาะ เนาะ บ่หลาย ดันขึ้นมา ผู้ไปหาเมื่อยเฮ็ดได้ติเนาะ สุดสิได้มา ผู้มาดักเอามันพอเอาอยู่เด้ 700
เสีย 19 500 ครับ
นั่นดิ 500 ยังดันขึ้นมาโลด ผู้ไปหามันเมื่อยเฮ็ดได้ติ สุดสิได้มา
เอาให้เขาโลด 19 500
เออ มันค่ากันอยู่จักบาทเนาะ ซื้อ
เวียดรวย เวียดรวย
เวียดรวยติ เวียดบ่เอิดเงินเนาะ ขายให้ได้ 500 ติ
19 เอาโลด 19 น่ะ
19
ถือลงไปเรื่อยว่าขาด
18 500 19 17 18 700 แล้ว
19 แล้ว
เป็นเดียว
19 เหลืออยู่นิดหน่อยนี่ล่ะ 19 ก็ซื้อแล้วเนี่ย จักบาทละตัวนี้ อ่างทอง จักบาทนี่
อันนี้ป่ะ
เออ 30,000 ครับ 30,000 9,000 นะบ่ขายอีก บ่ขาย บ่ขาย อ่ะ มันบ่ขายบ่ได้ มันก็ขายบ่ได้เนาะ ขายบ่ได้เด้นี่ มันคือขายบ่ได้ 9,000 เอาอีก 300
สำหรับรถนะครับ ก็
โอ้ ตู้พงบ่ ถ้าหลากหลายมันได้ขายน่ะ
จักเบิดฮอดเท่าไหร่แล้ว 15 แล้ว
โอ้ ตอนนั้นขายหลายมันเลย
14
โอ้ เราว่าจะลงเขียง 14,000 เขาเจ้าก็จะไปขาย 16 17 พุ้นละ ลงเขียงเนาะ กำไรค่ารถค่าน้ำมันเด้ นี่เขาเจ้าซื้อกันแล้ว 14 หม่องขายก็จะขายรอด 20 อยู่ดอก ลูกตัวถึก จักบาทนะแม่ลูกนี่ โอ้ 3,500
ไม่ได้รักไก่นะครับ รักแต่เมียแบบนั้น
นี่พี่น้อง แม่ลูกนี่ 3,500 ก็คือ 13,500 บาท นี่ 13,500 ราคาฮ้อง ยังสิต่อได้อีก เบอร์เฮาศูนย์หยังบาทนี่
นะครับ ตัวไหนนะครับ
จำได้บ่ ศูนย์นี่ก็
นายห้าง
087
087
977
977
2041
2041 พ่อใหญ่ยิ้มเด้อพี่น้องเด้อนี่ แม่ลูก ราคายังต่อได้อีกอยู่ ผู้ใดสนใจโทร ใช่เลยลูกมันไปใส่หั่น เอ้า มันว่ามันได้ลูกบ่แม่นเนาะ งัวสาวเพิ่นว่าพี่น้อง แม่สาวแม่นางนี่ สูงกว่า 135 จักพันล่ะราคามัน เฮ้ยอุ้ยตายห้อยซิด เท่าใดราคามัน
25,000
ตัวเดียวนี่ โอ้ 25,000ว่าซั่น
เออบ่แม่นบ่ผิด
นั่นดิก็สงสัยอยู่ราคามันก็สิสูงแท้
แก่ไม่เด้อ
โอ้รา
15,000
เออไปว่า 25,000 มันก็ โอ้ 15,000 นี่พี่น้องเพิ่นว่าราคา 15,000 บาท ราคาฮ้อง ต่อรองเอาแม่สาว เบอร์ติดต่อ 0
081
081 86
86
86
584
584 15,000 เด้อพี่น้องเด้อนี่ ผู้ใดสนใจเป็นงัวเล่โทรมา งัวช่วงนี้ก็เริ่มขายราคาก็ดีขยับแน่เลยเด้อพี่น้อง
เป็นฮ้อง 25,500
สองโต
แม่น
25,500 ลูกเถิก
สร้าง 600 6,000
ตัวละ 13 ใส่ตัวละ 13 นี่บ่
ผมซื้อให้ได้จังสิได้
โอ้ ตัวละ 13
ไปลงได้มันได้แต่ก็ค่อยสิไปซื้อบ่ได้แล้วเขาว่าคนที่ 26 นะ เขาเอ้ยจะซื้อได้สะดอกเลย
บ่
เขาว่า 26 ตัวละ 13 เขาบ่ได้ซื้อบ่ได้ไหน
ตัวละ 13 เพิ่นว่า 26 ว่าซั่น
ไปลงไหน
ลงโลดตีมันถืกติ แต่ถืกปานนี้มีผู้ซื้ออยู่เนาะ โอ้ย พุ้นน่ะ 26 ห้าวบ้านยังว่าแพงอยู่ 26,000 ราคาฮ้องต่อรองเอา มีเบอร์บ่ล่ะ ศูนย์หยังล่ะ
087
087
977
977
2041
2041 ห้อยหมอก อันร่องหมอกพี่น้อง เอาผู้ใดสนใจ จักบาทลูกบ่นี่ ไปนำกันนะแม่ โอ้ 1,500 บ่ราคา ขายบ่นี่ 1,500 ขายได้อยู่บ่ฮะ แม่ลูก แม่กับลูกมันแม่นแม่ลูกกันอยู่บ่ มันคือย้านแม่มัน
แม่นอยู่ครับ มันน่ะ
มันย้าน
มันย้านคน
โอ้ ตื่นคน แม่ลูกนี่จักบาทล่ะ
ว่า 10,000 หมดแล้วครับ
โอ้ เพิ่นฮ้องไว้หมื่นพี่น้อง เนาะ งัวไทย งัวไทย ยาวอยู่เด้ บ่แม่นไทยจี้เด้ ไทยกลางเด้ ราคาฮ้องไว้หมื่น
ครับ
นี่พี่น้อง หมื่นเดียวหนึ่งเด้อ ราคาต่อได้อีกอยู่ เพิ่นว่าเบอร์ติดต่อเขา 0
093
093
526
526
8907 ครับ
8907 ห่างเรื่อง ห่างเรื่องพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เลี้ยงแม่ฮ้องไว้หมื่นเดียวนี่พี่น้องนี่ นี่ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาไวๆเด้นี่ นี่แม่ลูกเด้พี่น้อง รถห้อยเวียดนามกำลังเข้ามาพี่น้อง มื้อนี้ควายบ่หลายเด้อมื้อนี้ เวียดนามกำลังเข้ามาอยู่ มาเบิ่งว่ามันจะได้จักโตมื้อนี้ ห้อยเวียดนาม เวียดนามกำลังเข้ามาพี่น้อง มาซื้อเอา แต่ว่าเวียดเพิ่นซื้อเอาแต่อันน่ะ ซื้อเอาแต่อันควาย นี่เพิ่นกำลังถอยเข้าอยู่นี่ ฝั่งนี่พี่น้อง รอขึ้นรถไปเวียดนาม แต่ว่าเวียดเพิ่นก็สิมีอยู่สองเวียดพี่น้อง เวียดหนึ่งซื้อควาย เวียดหนึ่งซื้องัว แต่ว่าท่าหม่องขึ้นรถเพิ่นมีหม่องเดียวบาดนี้ ท่าหม่องเดียวนี่ รถเข้าบ่ได้สองคันก็รอ รอก็เสียเวลาเขาเจ้าพี่น้อง เจ้าของตลาดเพิ่นบ่ขยายอันหม่องขึ้นรถให้ ก็เสียเวลาไทฮ้อยเขาเจ้า เขาเจ้าก็มาซื้อขายดีอยู่ แต่ว่าเจ้าของตลาดบ่พัฒนาซอย มีแต่อยากได้แต่เงินว่าซั่น เขาเจ้าว่า เขาเจ้าจ่มอยู่ในฮ้อยก็ได้
3,000 ไป
23 บ่ 23,000 รถฮ้อยเวียดกำลังเข้ามาพี่น้อง คันนี้ยังออกบ่เต็ม ยังบ่แล้วอยู่ คันนี้ยังบ่เต็ม คันนี้กำลังเข้ามา มายาวมา ยาวมา ขึ้นล้อแน่นั่น พอ พอ มันสิออกบ่ได้เด้ บัดยามมันแน่น ว่ามันค้างแล้วบ่ <laughs> คันค้างแล้วงัวขึ้นเต็มแล้วออกบ่ได้เด้ นี่พี่น้อง ล้อขึ้น เอางัวขึ้น ฝั่งนี้เต็มแล้ว ฝั่งนี้เต็ม ยังตัวนี้ พู้นเพิ่นยังคั่นอยู่ บ่ขึ้นง่ายดอก ยากนำงัวนอนอยู่ตัวนั้น
งัวจักตัวนี่มีสามตัวแล้ว
ยังคั่นไปอยู่ข้างนั้น ฝั่งนั้น ค่อยมาถ่ายหมู่ คัดถ่ายหมู่บ่ ถ่ายขึ้น ค่อยคัดถ่ายหมู่พี่น้อง ห้อยเวียดนาม ฝั่งพุ้นคนไทยขัดกันคั่นสมกัน มันบ่ขึ้น สายนอนขึ้นยากแล้ว บ่เต็มรถพร้อมพี่น้อง มันบ่หลาย เริ่มเบิดแล้ว ไปก็ได้